สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ที่คอกวัวเหมือนเดิมนะครับผม มา มาอัปเดตนะครับ อัปเดต น้องวัวนะครับผม อัปเดตน้องวัวน้องวัวนะครับ ที่ลูกค้าว่าจะมาเอาแต่ก็ไม่มาเอาแต่ก็บ่บ่เป็นหยังครับ ไม่เป็นไรนะครับผม ลูกค้าว่าจะมาแต่ก็ติดธุระเอาไม่มาก็ไม่มา ก็ไม่เป็นไรครับผม ไม่ว่ากันนะครับ มาอัปเดต งัวครับผมมาเอาใหญ่งัวนะครับนะครับ อากาศก็เริ่มหนาวแล้วนะครับผมมืดเร็วชิบหายห้าโมงมืดแล้วนะครับที่นี่ โอเคครับ ไปดูกันเลย นี่นะครับผมวัวของเราก็เหลืออยู่ แค่นี้นะครับ เหลือไม่เยอะนะครับ หมดแล้วครับผมเหลืออยู่แค่นี้แหละครับผม วัวกระโดนนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งเด้อ วัวกระโดนเหลืออยู่ห้าตัวนะครับ เหลือห้าตัวนะครับวัวกระโดนนะครับผม ตัวข้างหน้าผมนี่คือตัวผู้นะครับ ตัวตรงขาวๆตรง กลางเป็นตัวเมียนะครับ นี่ตัวผู้นะ ตัวเมียหรือตัวเดียวนะครับ ลูกค้าว่าจะมาเอา ตอนแรกไปไทยเบิ้งนะครับแต่วัดให้เบิ้งเรียบร้อยแล้ว แต่เล่ากับขาดการติดต่อไปซื้อ <laughs> เออ แต่ก็เป็นอย่างหรอกครับว่ามันก็ ห้ามใจใครไม่ได้นะครับชอบใครชอบมันนะครับผม ง่วงเขามีไอ้ตัวใหญ่นะครับ มันเตี้ยนะแต่มันอ้วนนะครับ เห็นยังกันแล้วเนี่ย เลี้ยงงัวกระโดนนะครับว่าต้องคิดร้ายครับใช้ทุนไม่เยอะนะครับผม ลงทุนครั้งแรกแรกเลยนะครับ ซื้อมาอยู่ หลักพันนี่นะครับแปดเก้าพันนะครับผมตอนนี้ก็ขุน ก็มาขายอยู่ที่หมื่น หมื่นสี่นะครับวัวประมาณอายุประมาณ สิบห้าสิบหกนี่ครับสิบหกเดือนนะครับ นะครับ วัวพร้อมผสมสองปีนะครับวัวพร้อมผสมนะครับ ตัวละหมื่นสี่นะครับขายอยู่ตอนนี้ใครสนใจก็ ลองทักเข้ามานะครับผม หรือ ใครเอาไปเชือดนะครับก็ได้นะครับเพราะวัวกระโดนไทกี้ใครกระโดนนี่เป็น วัว ไทยพื้นเมืองนะครับผมวัวเล็กไทยพื้นเมืองนะครับ นี่หญ้าเป็นหญ้าซิกแนลเลื้อยนะครับ นี่ครับ โอ้หมอน่ะกระยากตัวนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ห้าหนึ่งห้าหนึ่ง แพะกระยากเว้ย โอ้ย เอาแพะ ตัวนี้ ทองนะครับผม <laughs> ทองแบบใหญ่เลยครับตัวนี้ทองนะ ตัวนี้ก็เพิ่งผสมเมื่อวานนะครับ ผสมแล้วเรียบร้อยนะครับเมื่อวานนะครับผมตัวนี้นะครับผสมแล้วนะ ติดไม่ติดค่อยมาลุ้นกันอีกทีนะครับผม ฮะเอาหญ้าให้กระทั่งดังที่กูไรพวกมือใส่กูหูจากบาดเลย ไป นะครับ ตัวใหญ่นะตัวนี้ ตัวเมียนะครับสองตัวนี้ตัวนี้ท้องแล้วนะ ตัวนี้เพิ่งผสมไปเมื่อวานนะครับผมว่าจะติดหรือเปล่าอันนี้ไม่ยังไม่ตอบยังไม่ได้นะครับต้องรอลุ้นนะครับผม ตัวนี้ท้องกันนะครับผมเหียบัดเบื้องทองมัน แบบไหนเลย ครับ งามครับงวดสองแม่นี่ ถ้ารอลุ้นเบื้องลูกมันนะครับเด้อ ผสมขายลูกนะครับเดี๋ยวลูกมาค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมแต่งามนะครับแม่พันธุ์สองตัวนี่งามนะครับ สวยงามนะครับผม การันตีนะครับสวยงามมากครับแดง สูงนะครับผม ฮะ ครับผมกระโดดกับทองใหญ่นะครับทองแบบใหญ่เลยว่ากระโดดไหม <laughs> ทองใหญ่แห้งไหม เอาแพะ สวยงามนะครับงัวเฮา ถ้าสนใจก็โทรเข้ามาได้นะครับผมผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้เลยนะครับ เข้ามาดูได้นะครับวัวอยู่ที่ บ้านโนนสนามนะครับตำบลตบหูอำเภอเดชอุดมนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม หรือโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ตามเบอร์โทรที่ลงไว้เลยนะครับ นะครับเหลืออยู่แค่นี้นะครับมันหมดแล้วนะครับผม แต่ก่อนมีเยอะนะครับ เลี้ยงไม่ขายนะครับก็เลยหมดไปเรื่อยๆนะครับผม สนใจก็ค่อยทักเข้ามานะครับหรือ สอบถามได้นะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้นะครับมานำเสนออัปเดตวัว ให้ดูเฉยครับเผื่อมีคนสนใจนะครับผมถ้าสนใจก็โทรเข้ามาได้ตามเบอร์โทรที่บอกเลยนะครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะครับผม ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับทุกคอมเมนต์และทุกกำลังใจคลิปที่ผ่านมานะครับช่วงนี้อาจไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับก็ ทำไปเรื่อยนะครับผม แต่ก็ฝากไปด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับผมบาย